ครับพาซื้อตำบักถั่วครับมื้อนี้ บ้านเกิดครับ ปากทางงี้ ร้านละเอียดครับ เขาเป็นญาตินี่นะครับ รู้จักกันนำผมอยู่ มันขายปิ้งไก่ ปลาแดกบอง ตับไก่ผมก็มาซื้อข้าวเหนียวนำเลาอยู่ครับ ญาติกันนี่แหละครับ <coughs> ครับ ไก่มันใหญ่โพด
เอ้าลืมไหมครับ
ลืมเลยครับ <laughs>
ลืมว่าตำบักทั่ว
เอาตำบักถั่ว
เอาเครื่องใส่
<laughs> อ๋อ
ลืมข้าวว่ามันตำบักหุ่ง
ลืม อ๋อเตี้ย
ใจเย็นใจเย็น ลืมตำบักหุ่ง
อืม ลืมตำบักหุ่งเคยตำบักหุ่งได้หลงเลย <laughs>
อย่างก็ลงคุก
แต่ว่ามันเปิดร้านนะเนี่ยมาซื้อร้านมันยังเที่ยว
นี่
ก็แต่มาซื้อเนี่ยเที่ยวแรกนะ <laughs> ตำบักถั่วตำบักหุ่งท่านไหนเคยซื้อกันในร้านนี่ อืม
แต่บักอันนั้นมาซื้อประจำได้ล่ะ
ผู้ใด
หน้ามึงไหม
อ๋ออ๋อเตี้ย อ๋อ
บักโย่แม่นมาซื้อประจำเลย
อ๋ออ๋อเขาบอกโย่ว่ะก็มาซื้อนี่ว่ะอ๋อ
โย่ เดี๋ยวนี้นี่ได้บักโย่
ครับเขาเจ้าเคยขายติป้าตะกี้ เตี้ยเจ้าเคย เขาเคยได้ฟานมะเขือซะนำนี่
เออสูตรของเรา
<laughs> ตำบักถั่วฟานเอามะเขือใส่
สูตรใครก็สูตรมัน
อืม เนื้อใส่ปลาแดกครับพริกมีสองอันนี้ครับพริกดิบทั้งพริกแห้ง แล้วแต่มักครับถ้าผู้ใดมักแบบเผ็ดๆเนี่ยพริกแห้งใส่เลยครับ
ไปหายายไปละหำ
พอแล้ว
บ่ได้ยายเลยบ่
ไอ้ เพิ่นย้ายกันไปบอกกันเพิ่นรถ ไอ้ที่ให้เมาหมดทั้งค่าแรงค่าของหรือว่าที่ให้เมาแต่เฉพาะค่าแรง
เออหาถามกันตั้งแต่ค่าแรงหลายปานใด
ก็ค่าแรงก็คิดเป็นตารางเมตรนะตารางเมตรละ150
มันตกหลายปานใดหั่น
ประมาณ 5,000กว่า
เออแล้วบัดนี้หั่นสันเมาโตเมา
ค่าเหมา ทั้งค่าแรงค่า ของก็ค่าของก็ ที่เป็น25,000 กำไรมือสองแล้วนะค่าของก็ประมาณ20,000
อ่านไหม
มันก็พอเห็นได้แหละ ก็
ก็เห็นอัน
โอ้อันสั่งไทยอันแบบชนวนน่ะ ชนวนกันขย้อนบ่หรือไง
มองกันมันสิมีอันนี้นี่
แปะ
อันนี้แม่นบ่
ครับ
เออมันไอ้
นะครับมา กินน้ำกันครับ ตำบักถั่ว ถ้าเปิดหูเปิดตาซื้อร้านไม่ ครับ30 บาทด้วยครับนี่ นี่ก็เจ้าครับ เจ้าเลี้ยแต่มันขึ้น ก็ได้มันนะก็เลยกินนั่นหมดอยู่ ก็แถมผักไม่พร้อมก็บ่กินผักครับ <laughs> ธรรมดาต้อง กินกับข้าวเหนียวนะครับยังแซ่บ ว่าเนี่ยกินกับข้าวเจ้า เสียดายมันครับข้าวเจ้าเลยว่ากิน มันเหลีย ก็บ่อยากโยนถิ่มครับ ก็ตำแซ่บดีครับก็ตำ ก็เหมือนมันห่อนหลายครับ แต่ละมื้อแต่ละเว้นเนี่ยหาซื้อแต่น้ำแข็งมาใส่กระติกกินแต่น้ำเย็น คนเฮาแห้งฮ้อนเท่าใดแห้งกินแต่น้ำเย็นครับ ซื้อแต่น้ำแข็งมาใส่กระติกนี่หมดแรงก็กิน <laughs> ที่รถตากแดดน้อยๆก็ฮ้อนแดดก็ อยากกินน้ำเย็นแล้ว อากาศมันฮ้อนครับ ฮ้อน กาฬสินธุ์บ้านมันก็ฮ้อนอยู่ มันไม่ได้กับพายุเขา ว่า <coughs> เผ็ดดีครับ สั่งเผ็ดตำเผ็ดดีอยู่ เพิ่นใส่พริกแห้งผสมพริกดิบมั้งครับเลยเผ็ด ข้าวเช้านี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับเด้อ ที่มาเข้ามาเบิ่งให้กำลังใจผมขอบคุณหลายๆครับ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ